จ๊ะอี อืม น้อง CAYLA เล่น
แต่
เฮ้ย
เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
Triangle
น้องชาย
Rectangle
น้องชาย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  น้องชาย น้องชาย น้องชายใช่
เอ้าใครมาขี่หลังคุณพ่ออ้าย อ้าย บาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวจะโดนน้องอะลูก อ้าย เดี๋ยวขาโดนน้อง โอ้โห
What?
หวาย โอ้ยเจ็บปะลูก อ๋อเออ เออ
น้ำมวยพ่อผมมวยอ่ะ ดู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 จะไปตาหาบ้า
อ่าไดโนเสาร์อ่ะอ่าไดโนเสาร์อ่ะ
ดูบดีกว่า
เอเอ ว้าว เอเอ ว้าว เอเอเอ เกลียดกัดพุงเลย มา โอ้ย เอาดิ้นทำไมอ่ะ วะ วะ โอ้ยใครดิ้นด้วยนะ คุณพ่อคุณพ่อกบตบก้นนอนได้ไหมหลับนะโอ้ ความโอ้โดนไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์โดนหน้าเลย โอ้นอนเลยนะโอ้เอ้าพี่เซร่าตื่นแล้วเหรอ
นอนอยู่นี่เอง นี่จะปลุกเราเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่เรียกเลยอ่ะไม่หายไปไหนอ่ะ
คุณแม่ไปเข้าห้องน้ำค่ะโอ้ยไม่ใช้ขานะไม่ใช้ขาเหยียบมือมือหยิบขึ้นมาใช้มือหยิบขึ้นมาลูก
แต่น้องจะกินไม่ชอบ
อยากกินอะไรนะ
กินไม่ชอบ
อ๋อเบนไซรัปเดี๋ยวรอคุณแม่มาก่อนนะคุณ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 แม่ไปเข้าห้องน้ำโอ้ย โอ้ยน้องลงเลยดีเดี๋ยวต้องตก โอ้ย
ก็จะเดียว
โอ้ยโอ้ยหายใจไม่ออกแล้ว
ก็จับไหม จะจับไหม
ตก อ่า แล้วน้องวาดรูปก่อนไหม วาดรูปต่อไหม
วาดค่ะ ไม่ไปหรอก เอ๊ะแค่นี้เหรอ ค่ะ
เออเออหมุนตาม
ไอ้
เฮ้ยหมุนตาม
วายไอ้ ไอ้เดียว พี่วันจะถ่าย ดู ที่มันจะถ่ายแต่ถ่าย ดู ที่ว่าถ่ายถ่ายถ่ายดูดู
อ่าน้องถ่ายรูปเหรอคะ
ดิ้งเขา จะถ่ายรูปกูกูกูเชีย ขอแต่เว้นไปที่เดิม
คุณยายมาแล้ว
เราจะไปเร็ว ทำอะไรนะกะ
เฮ้
เออ หนูทำอะไรนะคะ
เฮ้
ฮะ
เอ๋ว่าของพี่
อะไรของเล่นเต็มหมดเนี่ยไม่เก็บอะไร ไปพักปกขากหมดนะเนี่ย เก็บใส่ เก็บอย่างที่ยายบอกเก็บใส่กล่อง เทแล้วเก็บใส่กล่อง
โอ้
เห็นเปล่าคะ
เฮ้ยค่ะ
เก็บไว้เรียบร้อยนะคะ ตอนเย็นยายบอกอ่ะเก็บไว้ให้เรียบร้อยเห็นเปล่า นักหนาเลย โอเคไหม
เอ้ายายอยู่ไหนนะหมุนตามหมุนตาม
จะเอ๋ลูก ฮะ
มาหมุนตามนะ
จะเอ๋ หมุนเร็วพลิกเร็วนะ บางวันนะไปนอนเล่นหมด อุ้ยก็พลิกปุ๊บเลยนะนี่ เอ๊ะ ยายจะไปแล้ว ไอ้ยายจะไปแล้ว ชอบแข้งทางขวาต้องแก้มหอยด้วย ถ้าแข้งทางซ้ายก็นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวตื่นแข้งทางขวานอนเดี๋ยวนานหน่อย เอ้ยเอ้ย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบาย บ๊ายบายทำไมยังไง ไปนอนกับยายเปล่า
ไม่นอน
ไม่นอนไม่นอนค่ะ ไปนอนยายไปนอนยายเปล่าคะ ไหว ไม่นอนค่ะ
โอ้
หนูจะนอนกับคุณแม่ค่ะ
ย โอ้
หนูขอนอนกับคุณแม่นะคะ
ย
ไหว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ข้าวโคจังเลย ไม่เลยทำบอยอ่ะ อืม ไม่เลยทำบอยอ่ะ
อืม
อืมไม่เลยทำบอยอ่ะ
เอาน้องทำกับข้าวอ่ะคะลูก
ทำกับข้าว ให้พ่อกิน
โอเค
กับข้าวอะไรเดียว ไป เบอร์ ทำแต่เจ้าผู้พี พี ข้าวเจ้าผี ตกจากข้าวเจ้า อืม ไม่ไอทำบอยอ่ะ อุ้ยไฟร้อน
ไฟร้อนเลยเหรอลูก
ไฟ ตรงนี้ทำอยู่ด้วย ไฟร้อนนี้
อ๋อไฟร้อนแล้วลูกก็คุณแม่มาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แล้วหนูกินนมหมดยังลูกแม่อยากนอนแล้วแม่ง่วง
ยังเลยแม่โน่ก็จากกินเบนไซรัป
เอาเหรอ แม่ง่วงลูกแม่นอนก่อนนะ
ไม่
แม่นอนก่อนได้ไหมคะ กินเมเซหลับเหรอลูก ใช่ไหม
กี่นาทีนาทีแล้ว
จะทำอะไรวะ เดี๋ยวปั๊มตอน
อยากจับที่ที่หมอ โอ้ยหนัก